Easter Egg ซีรีส์ Wednesday ซ่อนอะไรเอาไว้บ้าง เรียกว่าคืนฟอร์มอย่างสวยงามนะครับสำหรับทิมเบอร์ตันหลังจากที่งานในยุคหลังๆของแก โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2010 เนี่ยมันดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ครับ คราวนี้การมาจับงานซีรีส์ทางสตรีมมิ่ง Netflix อย่าง Wednesday มันดูเหมือนว่าทิมเบอร์ตันจะตอบถูกทุกโจทย์เลยครับ ราวกับว่าตัวละครจาก Addams Family ตัวนี้มันเกิดมาเพื่อแกชัดๆ เรียกว่าเป็นการจับคู่กันที่ลงตัวและสมบูรณ์แบบจริงๆครับ เรื่องดีอย่างไรสนุกตรงไหนเราไม่คุยกันตรงนี้นะครับ เพราะวันนี้เราจะมาทำตัวแบบคนดูแล้วเขาคุยกันครับ คืออย่างที่หลายคนทราบครับว่าตลอดทั้ง 8 ตอนของซีรีส์ Wednesday เนี่ย นอกจากเนื้อหาเนื้อเรื่องที่ชวนติดตามกับความลับของเรื่องที่ค่อยๆมีการเฉลยอย่างมีชั้นเชิง อีกมุมหนึ่งที่ทีมสร้าง Wednesday เขาใส่เข้ามาก็คือ Easter Egg แล้วก็ Reference เล็กๆ น้อยๆที่น่าสนใจอยู่ตลอดทั้งเรื่องครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาลองเก็บทุกรายละเอียดเท่าที่หาเจอครับในซีรีส์ชุด Wednesday ว่ามีจุดไหนตรงไหนบ้างที่มันซ่อนอะไรอยู่ครับ เริ่มจากง่ายๆกันก่อนครับ ง่ายแบบเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยครับ ต้องตัวละครตัวนี้ครับ อาจารย์มาริลิน ธอนฮิล ตัวละครอาจารย์ในโรงเรียน Nevermore นะครับที่รับบทโดยคริสติน่าริชชี่นั่นเองครับ นักแสดงที่เมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วเนี่ย เธอเคยรับบทเป็น Wednesday Addams มาก่อนในภาพยนตร์ชุด Addams Family ครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นการเปิดตัวในฐานะนักแสดงของเธอทำให้คริสติน่าริชชี่รุ่งแบบสุดๆสำเร็จแบบสุดๆเลยครับ แล้วเธอก็อยู่กับบท Wednesday Addams ประมาณ 2 ภาคนะครับ นั่นก็คือ Addams Family ในปี 1991 และภาคต่อ Addams Family Values ในปี 1993 จบ Addams Family ไปบทแบบนี้ของเธอก็ยังไม่จบนะครับ เพราะปี 1995 คริสติน่าริชชี่ก็ยังต่อเนื่องกับการรับบทเป็นเด็กสาวเพี้ยนเพี้ยนผีผีอีกครั้งหนึ่งในบทแคทจากเรื่องแคสเปอร์ครับ ดังนั้นการกลับมาปรากฏตัวในซีรีส์ Wednesday ครั้งนี้ของคริสติน่าริชชี่มันค่อนข้างจะมีความหมายมากๆแล้วครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับการปรากฏตัวของคริสติน่าริชชี่ใน Wednesday ไม่ใช่แค่เรื่องเดียวนะครับที่เป็นจุดเชื่อมโยง แล้วก็จุดอ้างอิงที่มาจากหนังชุด Addams Family ยุค 90 ยังมีอีกหลายๆ จุดครับที่เชื่อมโยงกลับไปถึงทั้งหนัง ซีรีส์และการ์ตูนต้นฉบับครับ เริ่มจากเรื่องของเสียงคุ้นหูกันก่อนดีกว่านะครับ ใช่ครับ เสียง ดีดนิ้วนั่นเองนะครับ อันเนี้ยใครดูหนัง Addams Family ร้องอ๋อแน่นอนครับ กับรหัสลับเข้า The Nightshade Society ชมรมลับของโรงเรียน Nevermore ซึ่งเสียงดีดนิ้ว 2 ครั้งเนี่ยที่ปรากฏอย่างชัดเจนอยู่ในเรื่อง ต้นทางของเสียงที่ว่าก็คือเพลงประกอบซึ่งเป็น Original Theme ของ Addams Family นั่นเองครับ และแน่นอนครับว่าเสียงนี้อยู่กับ Addams Family มาตลอดตั้งแต่เริ่มต้น นอกจากเสียงดีดนิ้วแล้วนะครับ ในซีรีส์ Wednesday ยังมี Easter Egg สนุกสนุกอีกหลาย ๆ จุดนะครับ ที่เป็นจุดเชื่อมโยงอย่างที่บอกครับ ทั้งฉากเปิดตัวตัวละครน้องชายของ Wednesday ลูกชายของตระกูล Addams Family อย่างพักลี่อดัมที่แกอยู่ในตู้แล้วก็มีแอปเปิลคาบอยู่ในปากครับ ซึ่งฉากแบบนี้กับพฤติกรรมแบบนี้ของพักลี่อดัมมันปรากฏมาก่อนในหนังชุด Addams Family ครับหรือว่าบทพูดของ Wednesday นะครับที่พูดเรื่องลูกเสือว่าฉันกินลูกเสือเป็นอาหารเช้าได้เลย ไอเรื่อง Girl Scout เนี่ยก็มาจาก Addams Family เหมือนกันครับ ซึ่งมันคือฉากนี้ครับ ฉากที่เพื่อนร่วมชั้นของ Wednesday Addams เนี่ยที่เธอเป็นลูกเสือเนี่ยเอาคุกกี้มาขายก่อนที่ Wednesday จะถามกลับไปว่า แล้วมันทำมาจากลูกเสือจริง ๆ หรือเปล่า
Are they made from real Girl Scouts?
มาที่เรื่องของตัวละครกันบ้างครับ อันเนี้ยต้องเข้าไปในห้องชมรมของ The Nightshade Society ครับ เราจะได้เห็นภาพบุคคลที่ติดอยู่บนผนังครับ ซึ่งหนึ่งในภาพที่น่าสนใจ แล้วตัวละครเฟสเตอร์อดัมพูดถึงก็คือตัวละครอิกนาติอุสอิดบุคคลในตำนานของ The Nightshade ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครอิกนาติอุสอิดคือตัวละครที่เป็นภาพจำของ Addams Family ทั้งฉบับการ์ตูน ซีรีส์ แล้วก็ภาพยนตร์ในยุค 90 ครับ กับตัวละครที่มีผมยาวปกคลุมทั้งตัวครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าทิมเบอร์ตันกับทีมงาน Wednesday เองเขาก็อยากจะใส่อิดลงไปในซีรีส์ Wednesday นะครับ แต่ว่าด้วยดีไซน์ที่ แกดูเหนือจริงไปหน่อยครับ แกก็เลยมาเป็นแบบแค่รูปถ่ายก็ยังดีครับ ฉากนี้ก็น่าสนใจครับ Pilgrim World Pilgrim's World เป็น amusement park นะครับที่อยู่ในเมืองเจริโกซึ่งเป็นฉากในเรื่องครับ โดยในฉากที่ว่าเนี่ยนักเรียนโรงเรียนเนเวอร์มอร์แกไปเหมือนกับไปทัศนศึกษาอะไรแบบนั้นครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพวกพิลกริมหรือว่านักแสวงบุญ รวมไปถึงเรื่องราวของชาวอาณานิคมดั้งเดิม อันเนี้ยใครเคยดูหนัง Addams Family ยุค 90 น่าจะจำได้คุ้นๆครับ เพราะชัดเจนนะครับว่าซีรีส์ Wednesday ทำฉาก Pilgrim World ขึ้นมา โดยอ้างอิงมาจาก Addams Family Values ในปี 1993 ครับที่ Wednesday กับพักลิสอดัมเล่นละครในค่ายครับ ซึ่งละครที่พวกเขาเล่นก็เป็นเรื่องของพวกพิลกริมหรือว่าพวกแสวงบุญนี่แหละครับ รวมไปถึงเรื่องราวของชาวอาณานิคมดั้งเดิมเช่นกันครับ แถมรายละเอียดที่น่าสนใจตรงที่เพื่อนของ Wednesday ในฉาก Pilgrim's World เนี่ยในซีรีส์ก็เป็นตัวละครยูจีนออเตเกอร์ครับที่เป็นเด็กแว่น ซึ่งในหนังต้นฉบับ Addams Family Values เพื่อนของ Wednesday ในฉากดังกล่าว ก็เป็นตัวละครเดวิดครัมส์โฮลซึ่งเป็นตัวละครเด็กเนิร์ดเด็กแว่นเหมือนกันครับ ยังไม่หมดนะครับ ฉากย้อนอดีตครับ ที่ตัวละครเวนส์เดย์ตีพินาต้าวันเกิดครับ แล้วก็มีแมงมุมออกมายั่วเยี้ย อันเนี้ยอ้างอิงมาจากซีรีส์ Addams Family ปี 1964 ครับ ที่มีการกล่าวถึงตัวละครโฮเมอร์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงของเวนส์เดย์ที่เป็นแมงมุมซึ่งอยู่ในกล่องเหมือนกันครับ หรือฉากเต้นของ Wednesday นะครับ ตามสัมภาษณ์เจน่าออเตกาเนี่ย เธอให้สัมภาษณ์ว่าเธอเต้นในฉากนี้โดยคิดท่าเต้นดีไซน์ท่าเต้นขึ้นมาเองครับ แต่จริงๆ แล้วถ้าเราย้อนกลับไปตัวละคร Wednesday ที่เป็นหนูน้อย Wednesday ในฉบับทีวีซีรีส์ยุค 60 ก็เคยเต้นท่าแปลกๆ แบบนี้เหมือนกันครับ หรืออีกฉากนะครับที่ตัวละคร Sheriff โดโนแวนดูถูกการสืบสวนของ Wednesday ว่าเป็นพวกสกูบิดูอันนี้ก็มีจุดเชื่อมโยงครับ เอาพื้นๆก่อนนะครับไอการพูดว่าสืบสวนแบบเด็กเล่นกันเนี่ย เป็นใครก็ต้องนึกถึงสกูบิดูครับการ์ตูนสืบสวนสอบสวน รหัสคดีแบบง่ายๆสำหรับเด็ก นั่นเป็นชั้นที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเอาให้ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ต้องบอกว่าการกล่าวถึงสกูบิดูในซีรีส์ Wednesday มันถือเป็นการให้เกียรติ หรือเป็นการ tribute ให้กับการ์ตูนสกูบิดูครับ เพราะในปี 1972 The New Scooby-Doo Movies พวก Addams Family เคยไปเป็นแขกรับเชิญมาก่อนครับ กับเรื่องราวที่พวกของ Scooby-Doo ต้องมาช่วยเหลือครอบครัวอดัมในการสืบตามหาตัวละคร Wednesday ที่หายตัวไปครับ และแน่นอนครับว่าซีรีส์ Wednesday กล่าวถึง Scooby-Doo เพื่อเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ 50 ปีระหว่าง Scooby-Doo กับ Addams Family ครับ นี่แหละครับ จุดเชื่อมโยงทั้งจากการ์ตูนทีวีซีรีส์ยุคเก่า รวมไปถึงหนัง Addams Family จากยุค 90 นะครับ ที่ปรากฏในซีรีส์ Wednesday ครับ แต่แน่นอนว่า Easter Egg ใน Wednesday กับ reference ต่างๆ ที่ทีมงานบรรจงใส่เข้ามาเนี่ย มันไม่จบแค่นี้ครับ ใน Wednesday เนี่ยยังมีจุดเชื่อมโยงอีกหลาย ๆ จุดที่มีการกล่าวอ้างอิงถึงงานต่างๆ ที่น่าสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวเพื่อบูชาปรมาจารย์หนังสยองขวัญอย่างเอ็ดการ์ อลันโพย้อนไปแบบนี้ก่อนครับ เอ็ดการ์ อลันโพคือนักเขียนชาวอเมริกันในช่วงยุคต้นปี 1800 ครับ อายุแกเนี่ยไม่ค่อยยืนนะครับ อลันโพเนี่ยเสียชีวิตในปี 1849 เท่ากับว่าแกมีอายุแค่ประมาณ 40 ปีเท่านั้นครับ แต่ในช่วงชีวิต 40 ปีของเอ็ดการ์ อลันโพ แกสร้างผลงานระดับตำนานเอาไว้มากมายครับ แล้วในวงการเนี่ยเขาก็ยกย่องให้เอ็ดการ์ อลันโพเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดนิยายแนวสืบสวนสอบสวนครับ ดังนั้นการกล่าวถึงชื่อของบิดานิยายสืบสวนสอบสวนในซีรีส์ Wednesday ที่มีท่าทีของการเป็นซีรีส์สืบสวนสอบสวนเหมือนกัน มันก็คือการบูชาครูนั่นเองครับ รวมไปถึงการกล่าวอ้างอิงถึงเอ็ดการ์ อลันโพว่าเป็นศิษย์เก่าของเนเวอร์มอร์หรือการแข่งขันประจำปีที่เนเวอร์มอร์ที่เรียกว่าโพคัพที่แต่ละทีมก็ตั้งชื่อทีมตามงานเขียนของอลันโพเช่นเดียวกันครับ กระทั่งเรื่องของกลุ่มลับที่ใช้ชื่อว่า The Nightshade Society ก็เป็นสิ่งที่อ้างอิงมาจากเรื่องสั้นของเอ็ดการ์ อลันโพที่มีชื่อว่า Morella หรือกระทั่งชื่อโรงเรียนเนเวอร์มอร์เองก็เป็นชื่อที่เอามาจากบทกวีชื่อดังของอลันโพที่มีชื่อว่า The Raven ครับ ซึ่งชื่อ The Raven เองก็เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ตลอดทั้งเรื่อง Wednesday ครับ แล้วทิมเบอร์ตันเองก็เคยหยิบเอาบทกวี The Raven มาสร้างเป็นแอนิเมชันเหมือนกันครับ นั่นแหละครับเอ็ดการ์ อลันโพใน Wednesday ครับ จากเรื่องบูชาครูมาที่เรื่องส่วนตัวทิมเบอร์ตันกันบ้างดีกว่านะครับ เรื่องนี้ไม่พลาดครับที่ Wednesday จะมีการให้เราเห็นงานต่างๆของทิมเบอร์ตันถูกวางประกอบอยู่ในหลายๆฉากครับ อย่างในฉากร้านกาแฟ The Weather Vans นะครับที่เราได้เห็นกังหันลม ซึ่งติดอยู่บนกำแพงเนี่ยก็มีสัญลักษณ์ซึ่งอ้างอิงมาจากงานหลาย ๆ เรื่องของทิมเบอร์ตันครับ ทั้งแม่มดจาก Sleepy Hollow หรือว่าหมวกทรงสูงที่อ้างอิงถึงวิลลี่วองกาจาก Charlie's and the Chocolate Factory หรือบนโต๊ะครูใหญ่วีมส์นะครับเราก็เห็นหัวคนป่าเล็กๆถูกไหมฮะนั่นคือหัวที่อ้างอิงมาจากตัวละครจาก Beetlejuice นั่นเองครับชุดแข่งของแต่ละทีมในโพคัพก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นชุดของทีม Black Cat อันนี้โจ๋งครึ่มครับเพราะว่ามันเป็นชุดที่แน่นอนอ้างอิงมาจาก Catwoman ของมิเชลไฟเฟอร์ที่อยู่ใน Batman Return ที่ทิมเบอร์ตันกำกับครับหรือการที่ตัวละคร Wednesday ไม่กระพริบตาเลยตลอดทั้งเรื่องอันนี้ก็มีเกร็ดน่าสนใจครับเพราะอันนี้เป็นรายละเอียดที่ทิมเบอร์ตันไม่ได้ใส่เอาไว้ตั้งแต่ต้นนะครับแต่เขาว่ากันว่าเจน่าออนเตกาเองนั่นแหละครับเป็นคนที่เล่นโดยไม่กระพริบตาเลยในช่วงเริ่มต้นที่เล่นเป็น Wednesday ครับพอทิมเบอร์ตันเห็นแบบนั้นก็เลยซื้อครับเอาครับเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่ทิมเบอร์ตันออกแบบให้ตัวละครของแกไม่กระพริบตาเลยครับแกเคยทำมาก่อนไม่ว่าจะเป็นตัวละครบาร์นาบัสคอลินจาก Dark Shadow ที่จอห์นนี่เดปเล่นหรือตัวละครมิสเพริกรินที่อีวานกรีนแสดงทั้งสองตัวละครก็ถูกออกแบบมาอย่างจงใจให้ไม่กระพริบตาเลยตลอดทั้งเรื่องครับแล้วก็ไม่ใช่แค่งานของทิมเบอร์ตันนะครับที่ถูกหยิบยกมาเป็น reference ในซีรีส์ชุด Wednesday กลับไปที่ชุดทีมในโพคัพนะครับ The Cast of Amontillado ตอนแข่งโพคัพที่ผมว่ามันเห็นชัดเจนครับว่า Make Up Design มันคือตัวตลกครับแต่มันไม่ใช่การแต่งหน้าแบบตัวตลกทั่วไปครับทั้งลักษณะการเขียนสีปากสีขาวบนใบหน้าสีดำรอบดวงตามันคือโจ๊กเกอร์ครับแต่มันไม่ใช่โจ๊กเกอร์คลาสสิกจากการ์ตูนแบทแมนไม่ใช่โจ๊กเกอร์ของแจ็คนิโคลสันไม่ใช่โจ๊กเกอร์ของวาควินฟินิกแต่มันคือโจ๊กเกอร์ของฮีทเลเจอร์จาก Dark Knight นั่นเองครับซึ่งถ้าจะตีความให้ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็การใส่ตัวละครโจ๊กเกอร์ลงไปใน Wednesday มันคือการสะท้อนเรื่องราวของความขบถในจิตใจของเด็กๆในเรื่องครับแล้วก็ไม่ใช่แค่โจ๊กเกอร์เท่านั้นนะครับที่ได้รับเกียรติให้ปรากฏอยู่ในซีรีส์ Wednesday อีกเรื่องหนึ่งที่โผล่ออกมาก็คือหนังวัยรุ่นจากต้นยุค 2000 ครับ Legally Blonde นั่นเองครับหนังที่เล่าเรื่องราวของเด็กสาววัยรุ่นผมบลอนด์ตัวจี๊ดที่พยายามจะพิสูจน์ว่าเธอสามารถเข้าเรียนสายนิติศาสตร์ที่อยู่ยากเย็นแสนเข็ญได้ซึ่งหนังเรื่องนี้ถือเป็นงานคลาสสิกอีกเรื่องหนึ่งนะครับของนักแสดงสาวยอดฝีมืออย่างรีดวิเทอร์สปูนโดยหลังจากที่ Netflix ปล่อยสตรีมมิ่งซีรีส์ Wednesday ไปแล้วนะครับ สาว Legally Blonde ตัวจริงเจ้าของบทแอลวูดอย่าง Reese Witherspoon ก็ออกมาทำคลิปเธอฝากบอก Wednesday Addams ว่าเธอต้องเปิดใจหน่อยนะ อีกเรื่องที่ปรากฏอยู่ในฉากสำคัญก็คือฉากงานเรเวนครับฉากที่น้อง Wednesday เต้นโชว์นั่นแหละครับซึ่งในฉากที่ว่านี้อันเนี้ย spoil นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ยังดู Wednesday ไม่จบ จุดสุดท้ายของฉากที่ว่ามันคือตอนที่พวกของลูคัสเนี่ยตัดสินใจเล่นงานพวกเนเวอร์มอร์ด้วยการเอาสีผสมน้ำแดงเนี่ยแหละครับไปปล่อยเข้าไปในงานเลี้ยงให้มันเกิดสิ่งที่คล้ายๆกับเลือดฝนครับ ฉากงานเลี้ยงเลือดสาดแบบนี้ใช่ครับมันคือฉากที่ซีรีส์ Wednesday สร้างขึ้นมาโดยอ้างอิงมาจากนิยายสยองขวัญระดับตำนานของสตีเฟนคิงเรื่องแครี เหตุการณ์แบบเดียวกันเนี่ยแทบจะเป๊ะเลยครับเกิดขึ้นในฉากไฮไลท์ของเรื่องแครี และผมว่าการ tribute ให้กับแครีใน Wednesday มันไม่ใช่แค่การบูชาครูหนังหรือว่านิยายสยองขวัญอย่างเดียวครับ แต่ซีรีส์ Wednesday เองเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของโรงเรียน Nevermore ที่เป็นโรงเรียนของพวก Outcast หรือว่าพวกนอกคอก ซึ่งจะว่าไปแล้วตัวละครแครีไวท์ก็ถือว่าเป็นตัวละคร Outcast หรือว่าพวกนอกคอกระดับตำนานครับ ดังนั้นฉากนี้มันก็เป็นการคล้ายๆกับการคารวะรุ่นพี่นั่นเอง หรืออีกนัยหนึ่งมันดูเป็นการตั้งคำถามครับว่า ถ้ามีโรงเรียนเฉพาะทางอย่าง Nevermore ถ้ามีเพื่อนๆที่เป็นพวกเดียวกัน และเข้าใจหัวจิตหัวใจซึ่งกันและกันแบบเพื่อนของ Wednesday คนอย่างแครีอาจจะไม่ต้องเผชิญชะตากรรมแบบเดียวกันกับที่เกิดในเรื่องของเธอก็เป็นไปได้ครับ นี่แหละครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยฉากต่างๆ และสารพัดรายละเอียดปลีกย่อย ที่ทั้งแอบจัดวางเอาไว้ หรือว่าจัดแสดงอย่างโจ๋งครึ่มในซีรีส์ Wednesday ครับ งานซีรีส์ฝีมือทิมเบอร์ตันที่คนทั่วโลกจำนวนมากเห็นพ้องต้องกันครับว่าในวัย 64 ปีของแกมันคือการคืนฟอร์มอย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราคนดูคาดหวังมหาศาลแล้วครับว่าเรื่องราวของแม่หนูวันพุธจะกลับมาสร้างความบันเทิงให้แง่คิด แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความน่าติดตามแบบนี้ในซีซั่นถัดๆไปครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้เรื่องการใส่รายละเอียดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่าง Easter egg เหล่านี้ลงไป มันสะท้อนให้เราสังเกตเห็นได้ครับว่าทั้งทิมเบอร์ตันและทีมงาน Wednesday เอง เขาสร้างซีรีส์ชุดนี้ขึ้นมา โดยผ่านกระบวนการคิด กระบวนการสร้างสรรค์อย่างละเอียดปราณีตแล้วก็บรรจงขนาดไหน นั่นแหละครับ มันก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้ Wednesday กลายเป็นซีรีส์ที่ทั้งถูกใจและประทับใจคนทั่วโลกได้มากมายขนาดนี้ครับ